วันนี้เป็นวันสำคัญ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ ในการที่ เรียกว่ามอบถวาย กุลบุตรลูกหลานให้เป็นพุทธบูชา การที่เราให้ลูกหลานเข้ามาบวชในพุทธศาสนาเป็นการให้ทานอย่างยิ่งชนิดหนึ่งเรียกว่าเราทานด้วยวัตถุสิ่งของ ทานวัตถุสิ่งของจะเป็นข้าวน้ำโภชนะอาหารปัจจัยเงินทองนี่ก็เป็นการให้ทานแบบพื้นๆแบบชาวบ้านของเราทำกัน แต่การที่เราให้ทานกุลบุตรลูกหลานหรือว่าเลือดเนื้อเชื้อไข ถวายเป็นพุทธบูชาในการที่จะบวชเข้ามา ดำรงพุทธศาสนาหรือว่าสืบทอดพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่ทำได้ยากเรียกว่าเป็นความหวังของพ่อของแม่ ที่มีลูกชาย ก็อยากจะให้บวชในพุทธศาสนาเพราะว่าการที่เรามีกุลบุตรลูกหลานเข้ามาบวชในพุทธศาสนาเปรียบเสมือนว่าเราเป็นญาติเป็นญาติในทางพุทธศาสนาอย่างแท้จริง นะเรียกว่าเป็น สายเลือดนะในทางพุทธศาสนา ถ้าเราเคารพนับถือหรือว่าเข้าไปวัดทำบุญเฉยๆนี่ก็ถือว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา แต่ถ้าเราได้ เรียกว่ามีลูกมีหลานเลือดเนื้อเชื้อไขของเราได้มาบวชในพุทธศาสนาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพุทธศาสนา เปรียบเสมือนญาติสายโลหิตถ้าจะเปรียบเทียบ ถึง เรียกว่าชาวบ้าน ในทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะเพราะว่าการที่เรามีลูกชายเข้ามาบวชในพุทธศาสนาจะทำให้เกิดบุญเกิดผลานิสงส์ แก่คุณพ่อคุณแม่และก็แก่ปู่ย่าตายายเลือดเนื้อเชื้อไขของเราที่สืบทอดกันมายาวนานบางคนทำบาปทำกรรมหลายอย่าง ไปตกเป็น อยู่ในภพภูมิอันต่ำเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เป็นสัตว์นรกอย่างนี้นะบางทีก็เรียกว่าบุญกุศลไม่เคยได้ทำหรือทำก็น้อย แต่ถ้าได้มีญาติบวชในพุทธศาสนาอำนาจบุญกุศลนะบุญกุศลที่เกิดจากการบรรพชาอุปสมบทนะเป็นบุญอันยิ่งใหญ่กว่าบุญถวายผ้าป่าหรือว่าบุญถวายกฐิน นะหรือว่าบุญแบบที่เราทำกัน นะเพราะว่าการถวายสิ่งของนี่ทำได้กันแทบทุกคนแต่ว่าการที่จะเราถวายเลือดเนื้อเชื้อไขเข้ามาบวชในพุทธศาสนาเพื่อศึกษาธรรมวินัยนี่ เป็นการเสียสละอย่างยิ่งนะแล้วก็จะมีผลานิสงส์มากนะทำให้สามารถช่วยญาติพี่น้อง นะที่เรียกว่าตายไปตั้งแต่หลายปี10 ปี 20 ปีไปตกและกรรมลำบากอยู่ในภพภูมิอันต่ำ นะถ้าเราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านเราท่านสามารถนะที่จะพ้นจากภพภูมิอันต่ำได้นะในทางคติโบราณท่านว่าบวชจูงคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายขึ้นจากหลุมนรก นะถ้าจะพูดในสิ่งที่มองไม่เห็น เดี๋ยวถ้าจะพูดกันอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าบางทีนะถ้าลูกยังไม่ได้บวชนะก็อาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่ดีด้วยอำนาจที่ความรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่า มีความรู้น้อยนะแล้วก็จิตใจไม่สามารถที่จะต้านทานอำนาจกิเลสตัณหาความอยากความดิ้นรนของใจ จนเป็นเหตุให้ทำบาปทำกรรมหลายสิ่งหลายอย่างทำให้พ่อแม่นี่ต้องระทมทุกข์ทรมานนะคิดถึงลูกเป็นห่วงลูกนะลูกเติบโตขึ้นมาก็เรียกว่าไม่สามารถที่จะต้านทานกับอารมณ์ความโลภความโกรธความหลง ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองบ้างไปเที่ยวเตะเฮฮาบ้าง แล้วก็ประพฤติสิ่งที่ไม่ดีทำให้พ่อแม่ต้องเสียอกเสียใจนะบางทีก็ต้องเสียทั้งเงินทั้งทอง นะบางคนก็ถึงกับติดคุกติดตารางก็มีหรือว่า ไปทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอย่างนี้พ่อแม่ก็มีความทุกข์เหมือนกับตกนรก แต่ถ้ามีลูกชายนะเรียกว่าสำนึกผิดนะบวชอุทิศส่วนบุญให้คุณพ่อคุณแม่คล้ายๆกับว่าแบ่งเบานะความทุกข์ใจความไม่สบายใจของคุณพ่อคุณแม่นี่ เรียกว่ามีความสุขขึ้นมาเรียกว่าขึ้นสู่สวรรค์ก็ว่าได้ นะเพราะว่าลูกพ้นจากภัยพ้นจากเวรพ้นจาก อันตรายต่างๆนะเป็นคนดีในทางพุทธศาสนาบวชประพฤติในธรรมวินัยพ่อแม่ก็หมดห่วง พอหมดห่วงของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เหมือนกับว่ายกภูเขาออกจากอกนะพ่อแม่ก็มีความเบาใจสบายใจเพราะว่าการที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนาก็เรียกว่าปลอดภัยนะปลอดภัยจากหลายๆอย่างจาก ทุกโทษภัยเวรในทาง ฆราวาสนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่ได้เข้ามาบวชในพุทธศาสนาก็จะได้มีโอกาสซึมซับหลักธรรมคำสอน นะของพระพุทธเจ้านะเพราะว่าการที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนาช่วงระยะเวลา1 พรรษานี่ นะเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีคุณูปการหรือว่ามีคุณประโยชน์มากต่อผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ถ้าคนตั้งใจประพฤติปฏิบัติ3 เดือน4 เดือนนี่นะจะทำให้จิตใจของผู้ปฏิบัตินี่เปลี่ยนนะเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่รู้ทำให้เกิดความรู้ขึ้นมาได้หรือว่าสิ่งที่ขาดความละอายจิตใจหยาบกระด้างพฤติกรรมหยาบกระด้างนะการที่เข้ามาอยู่ในสิ่งแวดล้อมในศีลในธรรมนะในหลักธรรมปฏิปทาของครูบาอาจารย์พาฝึกหัดไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรม นะการประพฤติปฏิบัติในทางธรรมวินัยจะสามารถที่จะกล่อมเกลาจิตใจหรือว่า ดัดความหยาบกระด้างของจิตใจของปุถุชนทั้งหลายนะให้มีความละเอียดละออขึ้นนะมีความรู้แตกฉานมี เรียกว่า มีกิริยามารยาทนะเป็นศีลเป็นธรรมขึ้นมาคล้ายๆกับว่านะพวกทหารพวกเรามีลูกมาเป็นทหารอย่างนี้ผ่านการฝึกการหัดในระบบของทหารร่างกายก็แข็งแรงและก็สามารถที่จะอยู่ในกฎระเบียบวินัยรู้จักเวลารวมรู้จักเวลา อะไรต่างๆนะจะเป็นคนที่มีพฤติกรรมที่เรียกว่า เป็นประโยชน์นะต้องใช้เวลาหน่อยบางคนก็คิดว่าบวชเป็นพิธี 2-3 วัน 4 วัน 5 วันถ้าบวชเป็นพิธีมันก็ได้อยู่ได้แต่นุ่งผ้าเหลืองเฉยๆแต่ว่าพฤติกรรมไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าไม่ได้ผ่านการฝึกการหัด เหมือนกับเราไปซื้อเอาชุดทหารชุดตำรวจชุดอะไรมานุ่งแล้วก็ทำให้เกิดความโก้ความเก๋ถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ได้อยู่แต่ว่าความรู้ในการเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นหมอเป็นอะไรมันก็ไม่ได้เราไม่ได้ทำหน้าที่ชั้นใดก็เหมือนกันนักบวชนะนักบวชถ้าเราจะไปซื้อผ้าตามร้านตามอะไรมานุ่งห่มมันก็ได้อยู่ถ่ายรูปแล้วก็เป็นรูปเป็น ที่ระลึกได้อยู่แต่ว่าการที่จะมาบวชประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องใช้เวลา นะใช้เวลาอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นพรรษานั่นแหละนะถึงจะซึมซับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจนสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในทางที่ไม่ดีให้เป็นคนดีในสังคมขึ้นมาได้หรือบางองค์บางท่านอาจจะ มีบุญมีกุศลนะที่เคยได้เสริมสร้างกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะเมื่อมาบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติในชาตินี้ก็เหมือนกับว่าไปเติมในสิ่งที่ขาดตกบกพร่องทำให้เกิดความเต็มขึ้นมานะบางครั้งก็อาจจะมีศรัทธามั่นคงในทางพุทธศาสนาจนเป็นกำลังขับเคลื่อนนะพุทธศาสนานะให้มีความดำรงถาวรสืบเนื่องไป ครบ 2-3 พันปีหรือว่า 5,000 ปีนะตามที่พระพุทธเจ้าท่านพยากรณ์เอาไว้ อันนี้ก็อาศัยกุลบุตรลูกหลานของเราบวชเข้ามาประพฤติปฏิบัตินะบางองค์ก็อยู่ได้เป็นพรรษาบางองค์ก็อยู่ได้2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีหรือบางครั้งถึงกับตลอดชีวิตอย่างนี้ก็มีอันนี้ก็แล้วแต่อำนาจบุญวาสนาของแต่ละท่านละคน แต่ว่าเรามีลูกหลานเข้ามาบวชนี่ก็ถือว่าเรามาเรียกว่าคล้ายๆกับ มาดึงมาลากนะมาลากพุทธศาสนาของเราให้มีความยาวนานยืนยาวนานมั่นคงเราเป็นส่วนในการที่จะมาขับเคลื่อน นะขับเคลื่อนพุทธศาสนาของเราให้ดำเนินไปไม่ให้มันหยุดอยู่นะการขับเคลื่อนพุทธศาสนาก็อาศัยกุลบุตรลูกหลานมาประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราไม่เอาใจใส่นะเราไม่เรียกว่าไม่มีความอุปถัมภ์นะพุทธศาสนาไม่รู้จักให้ทานรักษาศีลไม่รู้จักเอากุลบุตรลูกหลานมาบวช พุทธศาสนาของเราก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนต่อไปได้นะศาสนาพุทธเจ้าท่านว่าอยู่ได้ 5,000 ปีอย่างนี้ก็อาจจะไม่ถึงก็ได้นะแต่ถ้าเรามีการบวชกุลบุตรลูกหลานนะในช่วงพรรษา นะอย่างน้อยๆก็3 เดือน 4 เดือนอย่างนี้ก็นะศาสนาของเราก็เป็นไปนะถ้ามีพระเจ้าพระสงฆ์เป็นแนวหน้านะในแต่ละวัดแต่ละสถานที่ก็นะพุทธเรียกว่า พวกพุทธบริษัททั้งหลายก็มีความอบอุ่นนะมีความอบอุ่นใจนะวัดวาก็เจริญรุ่งเรืองถ้าพระเจ้าพระสงฆ์ไม่มีนะภิกษุไม่มีนะไม่มีใครอยู่วัดก็เป็นวัดร้างนะคล้ายๆกับว่ากิจการต่างๆก็ยุติไปหยุดไปนะเป็นสิ่งที่น่าเศร้าหมองสำหรับจิตใจพุทธบริษัทนะแต่พวกเราทั้งหลายวันนี้ก็เรียกว่าเสียสละนะเสียสละลูกชาย นะเข้ามาบวชในศาสนาถึงแม้ว่าจะมีหน้าที่การงานอะไรต่างๆก็หยุดเอาไว้ก่อน นะพ่อแม่ก็เป็นผู้รับภาระบางสิ่งบางอย่างให้นะเรียกว่าเปิดโอกาสนะให้ลูกนะมาทำงานในศาสนา ศาสนาต่างๆเขาก็มีวันมีเวลาในการที่จะปฏิบัติศาสนกิจของเขา แต่พวกเรานี่ก็นะอาศัยการบวชเข้ามาในศาสนานี่แหละเป็นสิ่งที่มาปฏิบัติหน้าที่นะของชาวพุทธอย่างสมบูรณ์นะลูกผู้ชายถ้าได้บวชนี่ก็ถือว่าเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์มากนะเพราะว่าจะได้มาศึกษาธรรมวินัยประพฤติปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระ ตามปกติ3 เดือนในช่วงพรรษานี่แต่ละวัดนะท่านจะมีข้อวัดปฏิบัตินะปฏิบัติกันทั้งวันทั้งคืนเดินจงกรมนั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์มีกฎกติกาหลายอย่างปฏิบัติธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดไม่เหมือนฤดูแล้งหรือว่าฤดูนอกพรรษาบางครั้งก็มีงานสัญจรไปที่ต่างๆบ้าง นะข้อวัดต่างๆก็ขาดตกบกพร่องไปแต่ถ้าใน ช่วงพรรษานี่ก็เรียกว่าจะเข้มงวดขึ้นมาอีกคล้ายๆกับเป็นการฝึกนะเป็นการฝึกให้อยู่ในกฎระเบียบนะทำให้รู้จักหน้าที่คล้ายๆกับทหารเขาจะฝึกกันประมาณสัก 2-3 เดือนอย่างนี้ ปฏิบัติหรือว่าฝึกหัดกันให้มีอยู่ในกฎระเบียบเมื่อฝึกหัดเรียบร้อยแล้วก็นะปล่อย เรียกว่าไปทำหน้าที่แบบสบายๆก็ได้อยู่ 2-3 ปีหรือว่า มีหน้าที่การงานรับผิดชอบอะไรก็แบ่งกันไปอันนี้ก็เรียกว่าผ่านการฝึกแล้วนะคนที่ผ่านการฝึกแล้วก็รู้จักหน้าที่การงานรู้จักกฎระเบียบ นะคนนักบวชก็เหมือนกันนะถ้าได้ผ่านพรรษาแล้วก็ถือว่าผ่านการฝึกไปแล้วครั้งหนึ่งปีหนึ่ง2 ปีนะในช่วงพรรษาก็มาฝึกกันอีกนะฝึกให้มีความชำนิชำนาญไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางนะถ้าไม่มีการฝึกไม่มีครูบาอาจารย์พาประพฤติปฏิบัติไม่มีใครสอนเลยบางทีก็ทำไปตามความอยากนะทำไปตามความคิดของตนเองไม่มีหลักเกณฑ์คำสอนของพระพุทธเจ้าอยากจะทำอะไรก็ทำไป อันนี้ก็เรียกว่าคนที่ไม่ได้ฝึกมันก็ไม่มีกฎระเบียบแล้วก็ไม่มีพฤติกรรมที่ดีงามบางครั้งก็ไปทำผิดกฎหมายบ้านเมืองก็มี อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เสียหายแต่ถ้าสำนักไหนวัดไหน มีข้อวัดประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยนะกุลบุตรลูกหลานของเรามาบวชก็เรียกว่าได้ความรู้และก็มีพฤติกรรมที่ดีงามนะเปลี่ยนแปลงจากคนที่เป็นคนเลวเป็นคนไม่ดีมาเป็นคนดีได้หรือคนที่เป็นคนดีอยู่แล้วก็มีความรู้แตกฉานนะทำให้คุณธรรมความดีเจริญงอกงามหรือว่าเต็มเปี่ยมขึ้นมาอีกสมบูรณ์ขึ้นมาอีกอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายควรเอาใจใส่นะวันนี้ก็เป็นงานบวชนะของวัดถ้ำน้ำทิพย์ก็ถือว่าเป็นการ บวชสมโภชหรือฉลองโบสถ์ก็ว่าได้ปีนี้ก็ทำพิธีตัดลูกนิมิตโบสถ์ของเราก็สมบูรณ์แล้วก็จะบวช บวช9องค์นะ9องค์บวชภิกษุ9องค์ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีงามแต่ก็คงจะเป็นเวลาประมาณสักเที่ยงนะเพราะว่าตอนเช้า พระอุปัชฌาย์ท่านก็มีภารกิจในการบวชพระเณรที่วัดท่านเหมือนกัน นะท่านจะฉันเพลเสร็จนะค่อยจะมาบวชที่นี่นะเราก็มารวมกันถ้าใครไม่มีภาระหน้าที่ยุ่งยากก็มาดูพิธีกรรมในพุทธศาสนาว่าเขาบวชกันยังไงบวชแบบ เรียกว่าตามระเบียบในทางพุทธศาสนาไม่ใช่สิ่งที่แปลกปลอมกฎระเบียบในการบวชมันจะมีพิธีกรรมนะที่พวกเราทั้งหลายควรศึกษานะเราเป็นชาวพุทธนะสิ่งที่จำเป็นและก็สิ่งที่ไม่จำเป็นนะเขาจะมียังไง ในทางวัดป่านี่สิ่งที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกอย่างพิธีสมโภชแห่แหนหรือว่า หวานอะไรต่างๆกระพึกอะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งที่พวกเราทำขึ้นมาทีหลังนะในทางวัดป่าจะทำแต่พิธีกรรมที่เรียกว่า ถูกต้องอย่างพิธีขอขมาคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่มอบไตรจีวรนี่อันนี้เป็นพิธีกรรมที่ว่าตัดทิ้งไม่ได้แล้วก็พิธีบวชนะการบรรพชาเป็นสามเณรเป็นผ้าขาวเป็นอะไรต่างๆตามขั้นตอน อันนี้เป็นพิธีกรรมนี่ว่าเป็นแก่นแท้ในทางพุทธศาสนาแต่พวกที่นอกเหนือจากนี้ก็เป็นสิ่งปลีกย่อยบางทีเราก็อยากจะให้เกิดความรื่นเริงเกิดความ ประทับใจเราก็ไปทำขึ้นมาบางครั้งก็บางแห่งเขาไม่ทำเราก็คิดว่าผิดประเพณีผิดอะไรต่างๆที่จริงมันก็ประเพณีมันมีอยู่แต่พวกเราไปทำให้มันเกินไปบางทีนะเราก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวแก่นแท้ของมันจริงๆมันเป็นยังไง อันนี้เราก็นะพยายามศึกษาไปดู เวลาบวชยังไงสวดยังไงท่านสวดหน้ากันยังไงนะอาตมาสมัยไปประเทศอินเดียปีกายนี่ไปบวชอยู่ประเทศอินเดียบวชพวก ทหารสี่เหล่าทัพนะทั้งตำรวจด้วยตำรวจทหารเรือทหารอากาศทหารบก158 องค์นะไปบวชกันใน2 วัน 2 คืนนะบวชกันพวกศาสนาฮินดูพวกชาวอินเดียเขาไม่ได้นับถือพุทธศาสนาหรอกแต่ว่าเขาได้ยินเสียงสวดของพระสวดทั้งวันทั้งคืนสวดนาคสวดอะไรเนี่ยเพราะว่าเขามีเครื่องขยายเสียงสวดบวชกัน พวกชาวฮินดูพวกอินเดียเขาก็ไปมุงดูเหมือนกันนะไปนั่งไป ยืนดูรอบๆโบสถ์โอ้ยเป็นร้อยๆเลยนะเขาไปดูพิธีกรรมของเราเราก็ไปบวชในสมัยนั้นนะพวกนาคพวกอะไรนี่ก็นะเขาก็สนใจเหมือนกันแม้เขาไม่ได้นับถือพุทธศาสนาแต่เขาก็เห็นระเบียบหรือว่าพิธีกรรมในการที่จะบวชเข้ามาในศาสนานี่เป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะเขาก็เกิดเลื่อมใสศรัทธานะเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากนะพวกเรานี่ก็นะขึ้นไปดูได้โบสถ์ของเรานี่ก็หลังใหญ่นะสามารถบรรจุคนได้เป็นหลายร้อยนะเราก็จะได้รู้พิธีกรรมถ้าโบสถ์บางแห่งในโบสถ์เล็กๆนะเจ้าภาพขึ้นไปไม่ได้มีแต่นาคขึ้นไปก็เต็มแล้วนะแต่ของเรานี่ขึ้นไปได้นะแต่ว่าอย่าให้เข้าไปอยู่ในหัตถบาทนะจะขึ้นไปอาสน์สงฆ์ นะถ้าเข้าไปในหัตถบาทของพระก็จะทำให้สังฆกรรมนี่เรียกว่าเสื่อมได้หรือสังฆกรรมไม่สมบูรณ์เราอยู่ในรอบๆนะรอบๆข้างนอกข้างล่างนี่ได้นะดูพิธีกรรมต่างๆนะเพื่อให้กำลังใจแล้วก็ เป็นการศึกษาเรียนรู้การบวชเข้ามาในพุทธศาสนาแล้วก็สามารถที่จะพูดได้เมื่อมีคนถามเมื่อมีคนสนใจว่าเขาบวชกันยังไงยังไง เราก็จะตอบได้นะถ้าเราไม่รู้เลยแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นชาวพุทธที่แท้จริงนะวันนี้ก็เราได้มีความพร้อมในการที่จะให้ลูกหลานบวชในพุทธศาสนานะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งนะของชาวพุทธทั้งพวกเราทั้งหลาย นะบางคนก็เป็นญาติตามฐานะต่างๆหรือเป็นเพื่อน นะเราไม่มีลูกไม่มีหลานเราก็ได้มาร่วมสาธุการร่วมอนุโมทนาร่วมถวายไตรจีวรถวายสังฆทานนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ถ้าเรายินดีในสิ่งที่ผู้อื่นทำดีเราก็พลอยได้บุญได้ผลานิสงส์สักวันหนึ่งนะข้างหน้าวันใดวันหนึ่งข้างหน้าเมื่อเรามีความพร้อมนะถ้าเรามีความปรารถนาดีหรือมีความรักมีความยินดีในสิ่งที่คนอื่นทำดีนะวันหนึ่งข้างหน้าเราก็จะสามารถทำดีได้นะคล้ายๆกับว่า เราไปเห็นบ้านเรือนของคนอื่นที่สวยงามเราก็ ยินดีตามแล้วก็คิดอยากจะได้เมื่อวันใดวันหนึ่งเรามีทรัพย์สมบัตินะเราก็ได้สร้างบ้านสร้างอะไรขึ้นมาก็เป็นบ้านของเราทีแรกเราก็ไปเห็นบ้านของคนอื่นเรามีความยินดีนะวันใดวันหนึ่งเรามีความพร้อมเราก็สร้างบ้านขึ้นมาเป็นของตนเองชั้นใดก็เหมือนกันเมื่อเรายินดีในบุญกุศลที่คนอื่นทำวันใดวันหนึ่งเมื่อเรามีความพร้อมเราก็สามารถที่จะสร้างบุญอันนั้นขึ้นมาในจิตใจของเราได้ฉะนั้นการยินดีในเมื่อผู้อื่นทำดีนี้จึงเป็นเหตุนะหรือว่าเป็นต้นทางนะในการที่จะทำให้ความดีทั้งหลายเกิดขึ้นมาในใจของเราได้นะฉะนั้นวันนี้พวกเราได้มาทำหน้าที่ของพุทธบริษัทอย่างสมบูรณ์นะทั้งที่เป็นพ่อเป็นแม่ทั้งที่เป็นผู้ที่จะมาบวชในพุทธศาสนาก็ขอให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคิดว่าเรามาบวชไม่ใช่ว่ามาเล่นไม่ใช่ว่ามาพักผ่อน แล้วก็ไม่ใช่ว่ามาหลบภัย นะให้คิดว่าเรามาทำหน้าที่ของคุณบุตรลูกหลานตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มาประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะเพื่อจะประพฤติปฏิบัติพระศาสนานะให้เราได้รับผลทางด้านจิตใจให้มากนะเป็นคนว่าง่ายสอนง่าย นะอย่าเป็นคนว่ายากสอนยากการว่ายากสอนยากคุณธรรมต่างๆมันจะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ คล้ายๆกับว่าหน้าดินที่มันแข็งกระด้างเวลาฝนตกลงมาอย่างนี้น้ำมันก็ไหลไปที่อื่นนะเพราะเหตุใดเพราะว่าหน้าดินมันแข็งกระด้างน้ำไม่สามารถที่จะซึมซับลงไป สู่ข้างล่างได้พืชพันธุ์ธัญญาหารต้นไม้ก็ไม่สามารถที่จะดูดเอาน้ำจากน้ำฝนน้ำอะไรได้ชั้นใดก็เหมือนกันจิตใจของบุคคลผู้มีความแข็งกระด้าง คุณธรรมธรรมะต่างๆก็ไม่สามารถที่จะซึมซับลงไปสู่ใจได้ นะจะประพฤติปฏิบัติก็มันก็ฝืนนะมันทำไม่ได้เพราะเป็นคนมีทิฏฐิมานะ แต่ถ้าผู้ใดเป็นคนที่ว่ารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนนะสามารถที่จะทำตามคำสอนของอุปัชฌาย์อาจารย์ธรรมะต่างๆที่ยังไม่เกิดก็สามารถเกิดขึ้นได้คล้ายๆกับหน้าดินที่ผ่านการไถผ่านการ เรียกว่าพรวนดินแล้วเวลาฝนตกน้ำมันก็ซึมซับลงไปข้างล่างนะพืชพันธุ์ธัญญาหารก็ได้ประโยชน์จากน้ำชั้นใดก็เหมือนกันจิตใจถ้ามีความอ่อนโยนธรรมะคำสอนของครูบาอาจารย์นะที่แนะนำสั่งสอนก็เราก็สามารถยอมรับเอาไปประพฤติปฏิบัตินะจนสามารถ ทำให้ซึมซับลงไปสู่ใจใจของเราก็จะมีบุญมีกุศลฉะนั้นผู้ที่มาบวชในพุทธศาสนาก็ต้อง เตือนสติอยู่บ่อยๆว่าเรามาบวชมาศึกษามาประพฤติปฏิบัตินะไม่ใช่มาเล่นไม่ใช่มา ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนะให้สำนึกว่าเรามีหน้าที่ในการที่จะปฏิบัติศาสนาและก็ตั้งใจนะมอบกายถวายชีวิตในช่วงบวชนี่ นะเอาให้เต็มที่นะอย่าไปออมมือนะตั้งอกตั้งใจนะไม่ตายหรอกประพฤติปฏิบัตินี่ไม่ตายตายก็เป็นตายเรื่องอื่นนะถ้าตายก็เป็นเรื่องอายุไขหรือว่าเป็นเรื่องป่วยไข้แต่ปฏิบัตินี่ไม่ตายนะถ้าถึงอายุไขมันหมดถึงจะบวชหรือไม่บวชก็ตายได้นะบางครั้งก็นะอยู่เป็นฆราวาสอย่างนี้ไปเล่นเที่ยวเตะฮาบางทีก็ตีกันตายก็มีนะรถแหกโค้งตายก็มีกินเหล้า ทะเลาะวิวาทกันยิงกันกันอย่างนี้ก็มีความตายนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่เลือกสถานที่ฉะนั้นการบวชเข้ามาบางคนก็กลัวเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นโรคกระเพาะเป็นโรคนั้นโรคนี้ไม่เป็นหรอกนะถ้าคนจะเป็นอยู่ไหนก็เป็น นะถ้าคนจะไม่เป็นบวชก็ไม่เป็นนะอยู่บ้านก็ไม่เป็นนะฉะนั้นวันนี้เราก็ถือว่ามีความพร้อมหลายๆด้านนะทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งผู้ที่จะบวชนะก็ถือว่าบุญกุศลที่เราได้ตั้งใจมีความดำริในการที่จะทำบุญในจุดนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะฉะนั้นในวันนี้อาตมาในฐานะเป็นครูบาอาจารย์นะเป็นประธานสงฆ์ในที่นี้ก็ขออนุโมทนาใน ญาติทั้งหลายแต่ที่มีกุลบุตรลูกหลานมาบวชและขออนุโมทนากุลบุตรลูกหลานที่ตั้งใจมาบวชในพุทธศาสนาก็ขอให้ความดำริทั้งปวงความปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะที่เราปรารถนานะก็ขออำนาจบุญกุศลตัวนี้จงไปทำให้ความปรารถนาความดำริอันนั้นให้สำเร็จลุล่วงนะในการใดการหนึ่งข้างหน้านะและก็บุญกุศล นะที่พวกเราทั้งหลายได้กระทำมาก็ขอจงไปเรียกว่าไปสถิตนะไปเกิดในจิตวิญญาณของญาติที่เราอุทิศไปให้นะขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์ยากลำบากนะถ้าอยู่ในภพที่เป็นทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ถ้าอยู่ในภพที่มีความสุขแล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอให้พวกเราทั้งหลายจงเป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรือง ด้วยอายุวรรณะสุขะพละหน้าที่การงานต่างๆนะจงมีความ สุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์นะไม่เกิดโทษก็ขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญ